สวัสดีค่ะ ต่อจากบิววิดีโอที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> กินข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาเที่ยวบิวก็เลยเฮ็ดสองวิดีโอเลยเนาะค่ะ วิดีโอที่แล้วเด้อกินข้าวแล้วเนาะค่ะ ว่าสิเมือแต่ว่าก็บ่ทันเมืออยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยพอดีแดดออกค่ะพี่น้อง ก็เลยบอกพากันอาบแดดกันกับพ่อใหญ่นี่กันแป๊บหนึ่ง เสียดายบ่ได้เตรียมเนี่ยชุดอาบแดดมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าก็พอดีมันมีแดดอยู่นี่นะคะ มีหม้องนั่งเล่นนำเนาะค่ะ ติดกับทะเลสาบนี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่ กินข้าวเว้นล่ะ เบิ่งพี่น้องพ่อใหญ่นิกอาบแดด เต็มที่ อาบทั้งชุดนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่นั่งติดทะเลสาบเนาะค่ะ มันมีหม้องนั่งเล่นเนาะค่ะพี่น้อง อาบแดดกัน อาบแดดกัน แดดดีคักเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ โชคดีขนาด พุ้นทางพุ้นก็ทางหลังก็สิเป็นทะเลสาบเนาะค่ะทางพุ้น นี่ แดดออกคนก็สิมาหลายแหน่เนาะค่ะน้อยๆเนาะ ทางหลังเป็นทะเลสาบ นี่ สังเกตพ่อใหญ่นิกค่ะ คุณสามีฉันอาบแดด พ่อใหญ่นิกว่า ดาร์ลิ่ง ฉันง่วงนอนแหม กินข้าวแล้ว อันก็เลยว่า เอา คันเธอง่วงนอน เด้พ่อใหญ่นิก มันมีม้านั่งอยู่ แถมอีกอย่างมันก็บ่ทันมีคนไปนั่ง ไป ไป ฟ้าวไปนั่งกันว่าซั่น ฟ้าวไปนั่งกันว่าซั่น เว้ากันกับพ่อใหญ่นิกเนาะค่ะ แล่นมา กินข้าวแล้วก็แล่นมานี่ก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ อากาศดีเนาะค่ะ อยู่เมืองนี่เนาะ ยังมีแดดอยู่ หม่องอันอยู่นะค่ะ หนาวล่ะเนาะ หนาวล่ะ มาค่ะ มานั่งอาบแดดนำกันพี่น้อง ข้างหลังก็สิเป็นหม่องย่างเล่น แล้วก็ทะเลสาบเนาะค่ะ จอบพ่อใหญ่นิกอาบแดด อันบอกลาวว่าต้องฟ้าวไปเมือดอกเธอ คันเธอง่วงนอนก็นอนเลยว่าซั่น นอนให้มันหลับเลย อีกอย่างเราก็ได้อาบแดดนำว่าซั่น เสียดายบ่ได้เอาเสื้อแขนสั้นมาเนาะค่ะ สิอาบใจมันคักๆ เบิ่งแดด เพราะว่าอันบ่ค่อยสบาย อันเลยบ่ค่อยได้ออกข้างนอกเนาะค่ะ โดนๆ อันสิออกข้างนอกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ปีนี้อันก็บ่ได้ เลยบ่ค่อยได้เที่ยวปานใดเนาะค่ะ ช่วงปีนี้ช่วงหน้าร้อน โดนๆได้ออกมาเอาแดดก็สิเอาเต็มที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามีอาบแดด เดี๋ยวจักหน่อยสามีฉันสินอนกรนเด้อ ใส่หูฟังอีกต่างหากนอนฟังเพลง <laughs> เบิ่งอันสิอวยไปให้เบิ่งทางพู้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ยังอยู่ในทะเลสาบ อยู่แถวทะเลสาบคือเก่าเนาะค่ะ อันนี้คือคุณสามี แดดดีดีค่ะพี่น้อง อากาศดีแฮงมื้อนี้ คนเริ่มออกมานั่นกันแล้วเนาะค่ะ แดดมันออก คนก็เลยออกมาปั่นจักรยาน ออกมาหาย่างเล่นกันเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ นกพิราบบิน อากาศดีอีหลี คันอันตั้งท่าสินอนอีหลี อันก็นอนหลับคือกันแหละ คุณสามีนอน หน้าแดงให้กว่าบักเขือเทศ แดดอ่องต้องอยู่ ลมก็มีแดดก็มีเนาะค่ะพี่น้องนะ บรรยากาศดีขนาด ต้นไม้นี่ก็งามงามเนาะ อันพาเบิ่งทางนี้นะ มีทั้งแดด มีทั้งลม โชคดี โชคดี อันสิให้เบิ่งทางนี้ละ มาเบิ่งทางนี้หน่อย ทางนี้ก็ อันพาเบิ่งวิดีโอที่แล้วแล้วเนาะค่ะ หว่างหนึ่งหั้นเนาะ ก็สิมีทะเลสาบแล้วก็เป็ด เอาค่ะพี่น้อง แค่นี้ละเนาะ เดี๋ยวสิพากันอาบแดดก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกัน พ้อกันค่ะ มาเทื่อเดียว มาเทื่อเดียวได้สองวิดีโอเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ <laughs> พ้อกันค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ